เราเคยเหนื่อยไหมครับกับการที่เราจะต้องมาพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเรานะบางทีนะครับเราทำแทบตายนะแต่สุดท้ายมันก็เท่านั้นนะบางครั้งเราพยายามพิสูจน์ตัวเองกับเพื่อนร่วมงานพยายามที่จะเป็นลูกน้องที่ดีนะแต่เขาก็บอกว่านะคุณยังไม่ดีพอนะหรือนะครับเราพยายามที่จะทำตัวให้ดีที่สุดกับคนที่เรารักหรือแฟนของเราแต่เขาก็ยังจดจำในสิ่งที่ เราผิดพลาดอ่ะ เราเหนื่อยก็จริงนะครับแต่เราไม่ได้เหนื่อยเพราะการทำงานเราเหนื่อยที่จิตใจเหนื่อยจากภายในนะเราเหนื่อยเพราะว่านะครับเรากำลังวิ่งแข่งกับสนามที่ไม่มีวันนะครับถูกตั้งให้เราชนะเลย และบางครั้งนะครับเราเหนื่อยไม่ได้มาจากการที่เราพยายามแต่มันมาจากการที่เราพยายามผิดที่ต่างหากเราพยายามพิสูจน์ตัวเองกับคนที่เขาตัดสินเราไว้เรียบร้อยต่อให้เราทำหนึ่งร้อยคะแนนนะครับเขาก็จะบอกว่าทำไมไม่ทำให้มากกว่านี้ไม่ทำให้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเลย ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราไม่เก่งหรือไม่มีศักยภาพแต่ปัญหาที่แท้จริงมันมาจากสายตาหรือมุมมองของเขาที่ไม่เห็นคุณค่าของเราเลยลองนึกภาพดูนะครับถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสได้ present หรืออธิบายอะไรสักอย่างหนึ่งคนอื่นอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมคนนี้เก่งจังทำไมคนนี้ดูมีความสามารถมีศักยภาพจังนะแต่คนที่มองไม่เห็นคุณค่าของเรานะครับเขาจะตั้งใจนะครับใส่ที่อุดหูฟังตั้งแต่ทีแรกนะต่อให้เราตะโกนต่อให้เราเหนื่อยแค่ไหนนะครับเขาก็ไม่ได้ฟังตั้งแต่ที่แรกอยู่แล้วสุดท้ายนะครับบางทีเราอาจจะบอกกับตัวเองว่าฉันยังไม่เก่งพอฉันยังไม่ดีพอใช่ไหมอ่ะทั้งที่ความจริงนะครับเขาต่างหากเป็นคนที่ปิดใจที่จะรับฟังในสิ่งที่เราพูด หรือความจริงนะครับอาจจะเจ็บมากกว่านั้นนั่นก็คือเขาไม่อยากเห็นการเติบโตของเรา ในวันหนึ่งนะครับเราอาจจะเติบโตเราอาจจะเก่งขึ้นเขาอาจจะมองว่าเรายิงนะหรือแม้แต่วันหนึ่งที่เรามีพลังใจมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นเขาอาจจะมองว่าเราเปลี่ยนไปหรือมากกว่านั้นนะครับในวันที่เราประสบความสำเร็จเขาก็เพียงแค่ขอให้คุณโชคดีนะเขาไม่รู้สึกยินดีในสิ่งที่เราเปลี่ยนไปด้วยซ้ำและมันก็มีคำถามหนึ่งนะครับนั่นเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดของชีวิต นั่นก็คือนะครับเราจะพิสูจน์ตัวเองทั้งชีวิตให้กับคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเราจริงหรือ เราเหนื่อยก็จริงนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งแต่เราพยายามที่จะเก่งนะครับให้กับคนที่เขาไม่รู้สึกว่าเขาภูมิใจในตัวเราอ่ะ นั่นก็เป็นเกมที่เราไม่มีวันที่จะชนะเลยเราไม่ต้องพยายามให้ตัวเองนะรู้สึกว่าจะต้องเก่งขึ้นแต่เราจะต้องหยุดพิสูจน์ตัวเองกับคนผิดคน เราไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องลดตัวเองเพื่อให้ใครสบายใจอ่ะเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้เกินร้อยเพื่อให้ใครเห็นคุณค่าในตัวเรา คุณค่าของเรานะครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเสียงปรบมือของใครแต่คุณค่าของเรามันขึ้นอยู่กับเรายืนอยู่ตรงไหนเราเห็นคุณค่าของตัวเองอย่างไรต่างหากนะ ต้นไม้นะครับมันไม่เคยวิ่งตามคนที่ไม่มองมันเลยนะมันก็เติบโตไปตามธรรมชาติของมันนะ ถ้าใครเห็นคุณค่าของมันก็จะเดินเข้ามาหามันเองนะคนเราก็เช่นเดียวกันนะครับ เวลาที่เราเหนื่อยมากๆนะ ลองเปลี่ยนสังคม เปลี่ยนสิ่งแวดล้อม เปลี่ยนสนามชีวิตนะครับ ใจเราจะเบาขึ้น โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องพยายามให้ตัวเองเก่งขึ้นอีกเลย